สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัวน่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ กับ Toyota Wish นะครับ ตัวนี้ปี 2004 ครับ รถสวยมากๆนะครับ รถเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สภาพสวย เก็บงานทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มลำ ภายในสวย ภายนอกเงางาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ 219,000 บาทนะครับ สภาพนี้เรียกว่าซื้อสภาพเลยนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ใครจะผ่อนก็วางเงินดาวน์ 60,000 นะครับ รถปีลึกแล้วก็ยังได้ผ่อนอยู่นะครับ ผ่อน 3 ปี 6,000 โดยประมาณนะครับ รถสภาพนี้ราคานี้นะครับ ถูกใจโทรเจรจาไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคา 200,000 ต้นๆเน้นรถครอบครัวนะครับ Toyota Wish เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ สวยกว้างนั่งสบายนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้หลายคนนะครับ 5 คน 6 คนกำลังเดินทางเลยครับแบบนี้นะครับ จะทรงลงล้อมาสวยๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อย ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ คันนี้ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ลองชมดูนะครับ ใครสนใจนะครับ เช็คชมดูรถที่บางใหญ่นะครับ นนทบุรีนะครับ บางใหญ่นนทบุรี ภายในเบาะพับได้จะนั่งจะนอนเดินทางค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกจัดได้จัดไปเลยครับ รถสภาพโดยรวมสวยห้ามพลาดเลยเลยทีเดียวนะครับ ราคานี้เปิดโปรโมชั่นมาแล้วนะครับ 219,000 บาทนะครับ ภายในนั่งได้หลายคนนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินเข้าด้านหลังได้สบายนะครับ เบาะแถวที่ 2 ก็เป็นเบาะแยกแบบนี้นะครับ ด้วยความทนทานของวิชนะครับ ถือว่าทนทานนะครับ ก็ประสบการณ์ในการใช้วิชกับผมแล้วก็เพื่อนๆ ก็ใช้รับนักท่องเที่ยวนะครับ ติดแก๊สกันทุกคันนะครับ เดินทางวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 200-300 โล ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพหัวหินไปกลับนี่นะครับ คิดดูนะครับว่าทนทานขนาดไหน ก็ใช้กันได้ปกตินะครับ ไมล์แท้ครับ 180,000 ตีไปว่า 190,000 กิโลเมตรนะครับ รถคันนี้นะครับอยู่บางใหญ่นะครับ ถ้าท่านสนใจอยากได้วิชนะครับ ราคาต่ำกว่านี้ก็มีนะครับ บางครั้งบางทีก็สวยสภาพแบบนี้ก็มีนะครับ แต่คันนี้ก็ได้สภาพแบบนี้นะครับ ก็แจ้งชัด ดีตรงได้ผ่อนนะครับ แต่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีทุนอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ต้องผ่อนแพงผ่อนนานครับ ผ่อน 3 ปี 6,000 โดยประมาณนะครับ คันนี้สมบูรณ์สุดๆเลยครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับนำมาฝากเผื่อจะมีสมาชิกที่กำลังตามหาวิชนะครับ ราคาวิชสภาพนี้ถือว่าซื้อสภาพนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเช็คชมดูรถตรวจสอบได้เลยครับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้ครับ รถสวยสีสันเต็มร้อยครับ เกียร์เครื่องยนต์ เช็คทุกระบบใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้ก็อย่างที่แจ้งนะครับ เราซื้อสภาพนะครับ ไม่ต้องเก็บทำเอง ไม่ต้องไปลุ้นว่าจะต้องเก็บอะไรเพิ่มนะครับ เขาเก็บเขาเช็ค แล้วก็ดูแลมาเรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งรอบคันสวยๆจัดทรงลงล้อมางามๆนะครับ ราคา 200,000 ต้นๆ ท่านได้รถครอบครัวสไตล์นี้ก็ถือว่า น่าสนใจมากๆนะครับ